สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน apndecorate นะคะวันนี้ทางร้านจะ มาทำคลิปนำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับการพิจารณาประเมินราคาฉากกั้น pvc ของทางร้านนะคะ ซึ่งฉากกั้น pvc ของทางร้านเนี่ยจะจัดทำตามสเปคและตามขนาดจริงตามหน้างานของทางลูกค้านะคะ อันดับแรกนะคะ ลูกค้าจะต้องส่งขนาดของความกว้างและความสูงมาให้ทางร้านนะคะ โดยที่ความกว้างเนี่ยให้ลูกค้าวัดจากทางด้าน ด้านนี้นะคะ ไปจนสุดทางด้านนี้นะคะ รวมถึงด้านบนลงด้านล่างนะคะ จะเป็นความสูง โดยที่ส่งมาเป็นหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือเป็นเมตรให้ทางร้านก็ได้นะคะ อันดับที่สองนะคะ ลูกค้าควรจะถ่ายรูปมุมกว้างนะคะ เพื่อให้ทางร้านเนี่ยได้เห็นว่า ด้านข้างทั้งสองด้านเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ด้านบนกับด้านล่างเป็นยังไงนะคะ อันดับที่สามนะคะ ให้ลูกค้าแจ้งกับทางร้านว่าต้องการจะติดตั้งฉากกั้น pvc เนี่ยที่จังหวัดไหนอำเภออะไร ข้อมูลทั้งสามอย่างนี้นะคะ ทางร้านจะนำมาพิจารณาและจะเป็นประเมินราคาเบื้องต้นให้กับทางลูกค้าได้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังสนใจจะติดตั้งฉากกับทางร้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ